สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน พบกับเรียเช่นเคย ยินดีทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา rayya789Tarot วันนี้เรียมาทำ random ให้เพื่อนๆ พี่ๆ แล้วกันเนาะ ก่อนนอนคืนนี้ เขาคนนั้นคิดกับคุณในเรื่องราว 18 บวก เขาคิดยังไงเนาะ passion ที่เขาคนนั้นคิดกับคุณในคืนนี้ในเรื่องราว 18 บวกเป็นอย่างไรเนาะเลยามีไพ่สองสำรับนี้มาอ่านให้คุณเนาะ สีแดง สีเขียว สีแดงความมั่นคง สีเขียวเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับหัวใจเนาะ เป็นจักระที่1 อันนี้จักระที่4หรือที่5วะ จักระที่5เนาะ ที่5หรือ6นี่แหละ ถ้าเรียจำไม่ผิดเนาะ เป็นสีเขียวเกี่ยวกับหัวใจอ่ะเขาคิดอย่างไร เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคุณในเรื่องราวเซ็กซัว18 บวกเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปฟังความหมายจากหน้าไพ่เลยาขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะรับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงก็พอเนาะโอเคไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะหากพร้อมแล้วเราไปฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลยอะไรอยากขออนุญาตสับไพ่คุณแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะท่านเก่าท่านใหม่เลยาก็ขอกราบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะอ่ะเรามาฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลยเนาะก่อนอื่นหมดเลยาขออนุญาตเช็คพลังงาน energy ของคุณก่อนเนาะของคุณที่เข้าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะสัก4ใบละกันเนาะ5เหรียญอันนี้10ถ้วยคุณอาจจะเป็นคนอยู่ในชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันเกิดวันที่5ก็ได้แล้วหรือเกิดเดือน5ก็ได้เนาะมีเลข5ที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าเกิดวันที่10 10ถ้วยเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่ในธาตุดินพฤษภมังกรกันธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอันนี้ Ten of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10 10เนาะอีกใบหนึ่งแล้วกัน King of Wands เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ Energy ของคุณตอนนี้คือแบบ 5เหรียญคือ คุณอาจจะรู้สึก นึกคิด หวนคิดถึงใครบางคนหรือว่าคุณคิดถึงครอบครัว คุณก็ได้เนาะ ปัจจุบันนี้ หรือว่าคุณมีครอบครัวแล้ว10ถ้วย10ไม้มีครอบครัวที่มั่นคงแล้วแต่ คุณ มีความ อาจจะ การเงินของคุณอาจจะไม่ พอใช้หรือว่า มีปัญหาก็ได้เนาะ ถ้าการเงินไม่มีปัญหาคุณก็อาจจะคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งที่ คุณคิดว่าเขาเป็นครอบครัวหรือมีความสุขมากๆเนาะ เนี่ย เขาคนนั้นก็อาจจะ เป็นคนทางไกลจากคุณ เป็นคนที่สวย เนาะ หล่อทำงานเก่งประมาณนั้นก็เป็นได้เนาะ อ่ะ มาดูสิคนคนนี้หรือเปล่าที่คุณ คิดถึง เนาะ ที่คุณแบบ คิดเกี่ยวกับเรื่องราว18บวกกับเขา <laughs> เอามาดูกันเนาะทีนี้เนาะ มันอาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้เนาะ พลังงานอาจจะขึ้นมา เป็นเขาก็ได้เป็นคุณก็ได้นะ ให้เพื่อนๆพี่ๆแบบ สลับสับเปลี่ยนพลังงานเอาเนาะถ้าหากพลังงานแบบตรงกับเขา ก็เป็นเขาตรงกับคุณก็เป็นคุณประมาณนั้นเนาะ มาดูว่า เขาคิดยังไงเนาะไปเข้าเรื่องเลยเนาะ สิ่งที่เขาคนนั้นคิดกับคุณในคืนนี้ในเรื่องราว18บวก Eight of Cups เขาก็อาจจะอยากจะมีความโรแมนติกกับคุณประมาณนั้นเนาะอยากจะ ออกเดทหรือว่าไปดื่ม อยากจะมอม เนาะ อยากจะมอมคุณให้เมาประมาณนั้น <laughs> แล้วก็แบบ เนาะทำอะไรแบบนี้เนี่ย อยากมีความสุขกับคุณอยากมีความโรแมนติกเนาะขึ้นหนึ่งถ้วยไปเลยเนาะ ค่อนข้างมีความคิดถึงนะมีความแบบอ่อนไหวในเรื่องราวของคุณเนาะ อันนี้เป็น Seven of Pentacles 7เหรียญใช่ไหม อ๋อ เนี่ย เขาอยากจะพาคุณแบบเข้าไปใน บรรยากาศที่แบบเงียบ แล้วก็ นิ่งๆ เนาะ อยาก อยู่เงียบๆกับคุณประมาณนั้น อยากใช้เวลา ส่วนตัวกับคุณประมาณนั้น Seven of Cups เขาคิดถึง จินตนาการถึงคุณ โหยหา คุณเนาะ อาจจะโหยหาเลือดรูปร่างหน้าตาเรือนร่าง คิดถึงแบบ เนาะ คิดถึงเรือนร่าง คิดถึงร่างกายของคุณที่แบบ คุณอาจจะเป็นคนที่สวยมาก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ สวยเซ็กซี่ขยี้ใจเขาแบบ ดึงดูด แบบทำให้เขาน้ำลายไหล <laughs> เหมือนน้ำมันนี่ล้นแก้วประมาณนั้นน่ะเนาะ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันค่ะ เนาะ เนี่ยเขา ตอนนี้เขาจินตนาการถึงคุณแบบ มีถึง คิดไปไกลเนาะต่างๆนานาเนี่ยคิดทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีแบบ คิดว่าคุณจะไปทำเรื่องอะไร คุณอาจจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นประมาณนั้นเนาะ เอามาเล่นดูไปต่อไปสิ 2 4 6 7 Seven of Swords เขาแบบมีความ คลั่งไคล้คุณเนาะอยู่ข้างในก็คือแบบ คุณคิดแบบเนาะ จินตนาการแล้วก็ หมกมุ่นประมาณนั้นก็ได้เนาะ ใบต่อไป อันนี้เป็น King of Pentacles เขาอยากจะแบบ เนี่ย เป็นเหมือนนี้นะ เขาอยากจะเป็นเหมือน ผีเหรอเหมือนอะไรนะ <laughs> เขาอยากเป็นเดวิลแบบขยำคุณแบบนี้เนาะก็คิดว่าคุณเป็นเนี่ย คุณอาจจะเป็น คนตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่เนาะเขาอยากขยำคุณประมาณนั้นนะ อยากจะฟัดจะเหวี่ยงคุณประมาณนั้นโอ้ยคนคนนี้น่ะลาย <laughs> เอา ต่อไป Ten of Pentacles เขามีความแบบว่า อยากจะจัดเต็มกับคุณแบบ ให้มันสาแก่ใจประมาณนั้น <laughs> เหมือนนั้นเลยเนาะเรียคิดถึงเพลงกัน อยากกักขังคุณนะเหมือนโซระยานั่นโซเนาะ <laughs> อันนี้คืออะไรหรอ อันนี้เป็น Five of Wands เนาะ เขาได้แต่จินตนาการถึงคุณ แล้วก็ รู้สึกแบบ ไม่พอใจเนาะ <laughs> เนาะ รู้สึกโกรธไม่พอใจอะไรประมาณนั้นนะ ยิ่งแบบ หรือว่าในกรณีหนึ่งก็คือแบบยิ่งคิดถึงคุณ ยิ่งจินตนาการถึงคุณ ยิ่งแบบ ทำให้เขาแบบ ร้อนเนาะ กลัวคุณแบบไปทำแบบที่คุณ กับเขาเคยทำนะ กลัวคุณไปทำกับคนอื่นประมาณนั้นนะ อันนี้คืออะไร Seven of Swords ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็น8ดาบนะ เพื่อนๆพี่ๆ 8 8ดาบ 7ดาบ เขาแบบ เขาได้แต่ นั่งนิ่งๆ คิด เพ้อฝัน จินตนาการถึงคุณ แต่ก็ทำไม่ได้ ประมาณนั้น เขาอยาก ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะ ทำแบบนี้เนี่ย เข้ามากระโจนเข้ามาขยุ่มคุณแบบ ให้สาแก่ใจประมาณนั้นเนาะ เนี่ย ยิ่งคิดยิ่งแบบ ปลุกอารมณ์เขาประมาณนั้นนะ ยิ่งให้ทำให้เขาแบบ ยิ่งทำให้เขาแบบเครียดประมาณนั้นเนาะ <laughs> คิดเยอะ อันนี้เป็น Six of Cups คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดูเนาะ เป็นผู้หญิงน่ารัก ดูสิเนี่ย เป็นผู้หญิงที่แบบน่ารัก น่าเอ็นดู ประมาณนั้นนะเนี่ย หอบถ้วยอะไรเนี่ย อาจจะเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีเนาะ มีความใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่ในนั้น เป็นคนที่คิดบวก เนาะ ประมาณนั้น อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเนาะ เพื่อนเก่า คนรักเก่าก็ได้เนาะ อ่ะ เรา เอาไพ่สำรับนี้มาเปิดสิ แล้วเขาคิดกับคุณ อย่างไรอีกเนาะ อันนี้เอาพักไว้ก่อน อ่ะ และเขาคนนั้นคิด อย่างไรอีกเนาะ เขาแบบว่ามี passion กับคุณนั้นในเรื่องราวเซ็กซัวเนาะในเรื่องราว 18 บวกนะ เขามีความคิดที่บริสุทธิ์นะให้กับคุณ มันเป็นหนึ่งถ้วยนะ เป็นหนึ่งถ้วยที่แบบ น้ำแบบล้นออกมานะจากแก้วจากหัวใจเขาเลยเนาะ เหมือนแก้วไวน์นะ <laughs> คนที่วาดภาพอันนี้ เขามีจินตนาการแบบว่าเนาะดีมากเลยนะ แล้วเขาคิดอย่างไรต่อคุณอีกกับคุณอีกเนาะ Seven of Cups เขาจินตนาการถึงคุณแบบเพ้อถึงคุณนะคืนนี้นะ ได้แต่คิด ได้แต่คิด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ The Moon คิดถึงมากคิดถึงเรื่องคุณแบบมากมายเลยแหละ Knight of Wands มี passion ต่อคุณมากๆเนี่ยเรียกร้องต้องการ กลับมากลับมาประมาณนั้นนะ <laughs> วิญญาณอันนี้ เนาะปีศาจอันนี้บอก โดนขังและอาจจะ คุณอาจจะบล็อกเขาหรือว่าปิดกั้นหรือว่ามีกำแพงต่อเขาหรือเปล่าเขามากลับมาก่อนกลับมาก่อนเรียกว่ากลับมากลับมา อันนี้อะไร8 เหรียญ มันมีความคิดของเขาคือ ถ้าหากคุณกับเขา เคยเป็น คนเก่าของกันและกันน่ะเขายังคิดเหมือนเดิมนะยังแบบ เขาคิดยังไงกับคุณตั้งแต่แรก ที่คุณกับเขาได้พบเจอกันตอนนี้ก็ยังคิดแบบเดิมกับคุณในเรื่องราวนั้นเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่สวยมากหล่อมากเราทำให้เขาแบบ ขยี้ไปขยี้ใจเขาไปขยี้อัน passion ในเรื่องราวของ sexual น่ะ เนาะ ให้กับเขาได้ประมาณนั้นน่ะ Strength เขาแบบ เขายอมแล้วยอมคุณยอมความเซ็กซี่ความเร่าร้อนของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่อ้อยเก่งก็ได้นะเป็นคนที่แบบมี sex appeal เนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีจริตจักร้านมีกลยุทธ์ ในการแบบ ดึงดูด ให้เขาคนนั้นหลงไหลนะเนาะ คุณอาจจะมีทีเด็ดของคุณนะ อันนี้คือ Seven of Pentacles เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่นิ่งครุ่นคิดถึงคุณเนาะ ว้าว คุณคือคนที่ ทำให้เขามี passion มากๆคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไปเติมเต็มในเรื่องแบบนั้นนะกับเขานะ คุณเป็นที่หนึ่งนะ เนาะ number one in the world ประมาณนั้นที่ทำให้เขาแบบ หลงไหลได้ปลื้มเนาะ Devil เห็นไหม ป๊าดคนคนนี้ คิดว่าคุณน่ะ มีพลังงานที่ มีแรงดึงดูดต่อเขาในเรื่องราวของ 18 บวกเนี่ยมากมายมหาศาลนะ เขาหลงไหลคุณ ตอนนี้วันนี้เลยเขาอาจจะคิดถึงคุณแบบหนักมาก เนี่ยจินตนาการถึงคุณในเรื่องราว 18 บวกเนี่ยหนักมากเขาต้องการคุณมากๆ เป็นเรื่องราวของใคร <laughs> คอมเมนต์มาบอกเลยนะ อันนี้ไพ่ใต้สำรับ Six of Wands เห็นไหม เขาอยากจะ success อยากจะแบบ <laughs> อะไรกับคุณให้เสร็จๆไปในวันนี้คืนนี้ประมาณนั้น โอเคเนาะ เอาขำๆแล้วกันเพื่อนๆพี่ๆเนาะไม่นานไม่ซีเรียสแล้วตรงกับของใครเนาะก็ อย่าลืมมาเล่าให้เลยาฟังด้วยเนาะมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เลยาก็ไปอ่านเนาะ โอเคหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขแล้วก็ถูกใจเนาะในคลิป random คลิปนี้ อ่ะก่อนจากกัน เลยาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะขอให้เพื่อนๆพี่ๆสุขสมหวังในความรักการงานการเงินเนาะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการเลยเนาะวันนี้เลยาไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย